มันติดนะ
อันนี้พี่ลูกปลา
อินทีเดียวเข้าไม่ได้แล้วตอนนี้
อันนี้พี่บุ๊ก
ผมบอกว่า
เออทุกคนคงเคยเห็นพี่บุ๊กในคลิปหนุ่ยบ่อยๆ ไม่เคยให้ค่าตัวเลย
ไม่เป็นไรครับ
เย้ แต่ที่อย่างเงี้ยบอกไม่เป็นไร
ก็เราอยู่ในกล้องแล้ว
อยู่ในกล้อง
ด้วยความยินดีมากเลยครับ
อ่า
สนับสนุน น้องก็ดีใจครับ
<laughs> โอเค ก็อันนี้ก็คือพี่บุ๊กนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่บุ๊กเกี่ยวกับเรื่องการเรียน
อืม
ในญี่ปุ่นละกัน ก่อนอื่นเลยตอนนี้พี่บุ๊กทำอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นนักวิจัยนะครับทำงานอยู่ใน มหาวิทยาลัยที่ตัวเองจบมา
เออ
จบ
ก็คือ Tokyo Tech นั่นเองที่เดียวกัน
ใช่ อืม
ก็ตอนนี้พี่บุ๊กก็ทำงานวิจัยก็คือจบด็อกเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ อยากจะย้อนความนิดนึงว่าตอนที่พี่บุ๊กมาเรียนที่จะตัดสินใจมาเรียนที่ Tokyo Tech อะทำไมถึงคิดว่าอยากจะมาเรียนที่นี่
จริงๆไม่ได้แบบมีตัวเลือกแบบไม่ได้แบบอยากมาเรียนที่นี่จริงๆจังๆแบบไม่ได้มีตัวเลือกแบบเฮ้ยจะต้องมาเรียนที่นี่เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่เป็นเพราะว่าอาจารย์ที่ไทยอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนหน้าเนี้ยเขามี
ตอนนั้น เออ เออ
connection กับ
อืม
อาจารย์ที่นี่
อืม
ก็เลยทำให้ได้มาเรียนที่นี่เหมือนไม่ได้มีตัวเลือกมากอะไรอย่างเงี้ยหมายถึง
อ่า อือฮึ
พอมันมีโอกาสเข้ามาก็คว้าไว้เลยเท่านั้นเอง
อืมอืม
นั่นคือเหตุ
สมมุติว่าถ้าหากว่าน้องเขากำลังตัดสินใจเข้าปริญญาตรี
อืม
แล้วถ้าหากว่าปริญญาตรีตรงนั้นแล้วอาจารย์เขามี connection กับอาจารย์ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นในการที่จะมาเรียนต่อ
ในการขอใช่
เออก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนต่ออย่างเดียวก็เรื่องขอทุนอะไรต่างๆด้วย
ใช่เพราะว่าอาจารย์ที่นี่ต้องเป็นคนขอให้เรา
อืม อ่า
เพราะฉะนั้น connection ก็ถือเป็น ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากถ้าเรามีก็ดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีเลยจะไม่ได้
อ่า อ่า อ่าฮะ
เราก็สามารถติดต่อผ่านอาจารย์โดยตรงได้เหมือนกัน
อืมอืม
เช่นกันก็มีหลายคนที่ทำแบบนั้น
อืมแล้วคราวนี้เนี่ยมาเรียนต่อที่ พี่บุ๊กมาเรียนต่อก็คือเป็นลักษณะเป็นปโทกับปเอกเลย
5 ปี
5 ปีเออทำไมถึงแบบว่าอยากแบบ ทำไมถึงตัดสินใจในการที่จะเรียนต่อปโทกับปเอก อาจจะแบบว่าบางคนอาจจะอยากจะเรียนต่อแค่ปโทอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อ่า ต้องบอกว่าเอาจริงๆก่อนจบปตรี
เออ
ก็ ยังไม่รู้อนาคตตัวเองว่าจะเอายังไงแบบทำงานหรืออะไร
อืม
หรือจะเรียนต่ออะไรเงี้ยก็มีหลาย choice ให้เลือกตอนนั้นเรียนต่อก็หนึ่งทำงานสมัครงาน
อืม อืม
แต่ว่าบังเอิญว่าก่อนหน้าที่จะจบช่วงใกล้จบนี่แหละอาจารย์ที่เขามา conference ที่ญี่ปุ่นพอดีมาที่นี่แหละ
ครับ เออเออ
แล้วเขาก็มาเจอกับอาจารย์ที่ปรึกษาพี่คนปัจจุบันอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วอาจารย์ตึกที่ปรึกษาพี่เขาเลยถามแบบเฮ้ยมีเด็กสนใจมาเรียนต่อที่นี่ไหมเหมือนเขาขอสามารถเขียนขอทุน
อืม
มง recommend ให้ได้นะอะไรเงี้ยอาจารย์พี่ก็เลยกลับไปที่ไทยแล้วก็มาเจอพี่พี่เขาก็ถามว่าเฮ้ยแบบพี่สนใจไหม
อา ครับ เออ
อะไรเงี้ยอาจารย์ที่นี่เขาสนใจอยากได้รับแบบอยากได้เด็กอะไรเงี้ย
อืม
เออพี่ก็เลย เอาข้อเสนอเนี้ยลองไปถามที่บ้านที่บ้านก็สนับสนุน ก็เลยน่ะก็เป็นเหตุผลที่หลักๆน่าจะตัดสินใจมาเรียนที่นี่อะไรเงี้ยก็ลองสมัครดูแล้วก็ได้
อืม อาซึ่ง
ถ้าถามว่าจริงๆแล้วอยากเรียนเลยไหมก็ไม่ใช่แต่ก็เหมือนแบบเออมันมีโอกาสเข้ามาที่บ้านก็สนับสนุนให้มาทางนี้
อาๆๆ ครับ
ก็เลย เลือกที่จะเป็น
อา
ทางนี้
ก็คือโอกาสมันมาแล้วแหละว่างั้นเถอะเราก็โอเค
อาๆ แล้วก็ยังไม่ได้มีอนาคตว่าเฮ้ยอยากทำงานแน่ๆอยากเรียนต่อที่ไหนแน่ๆอะไรเงี้ยก็มันไม่ได้มันมีโอกาสเข้ามาที่บ้านเห็นว่าเฮ้ยเป็นตัวเลือกที่ดีเราก็เออ
เออๆ เออ
ก็เลยเลือกมาทางนี้
อืมๆ อืมแล้วก็เลยเป็นประเทศญี่ปุ่นตรงนี้เลย
ใช่ไม่มีตัวเลือกอื่นเลยตอนนั้น
อา I see I see คราวนี้อยากจะถามพี่บุ๊กต่อว่าตอนพี่เรียนปตรี
อืม
ตอนนั้นพี่เรียนเกี่ยวกับด้านอะไร
วิศวะเคมี
วิศวกรรมเคมีแล้ววิศวกรรมเคมีตอนนั้น
อืม
project แบบมันเป็นประมาณไหนแบบ
Nanoparticle Nanotechnology ประมาณนั้นอืม
Nano Particle Nano Technology
อืมอืม
อันนี้ก็คือของปตรี
ปตรี
แล้วคราวนี้ตอนที่สมัครเข้ามาเรียนปโทปเอก
อืม อืม
มันเป็นยังเป็นเกี่ยวกับ Nano Particle Nano Technology อยู่ปะ
ก็ไม่ค่อยเกี่ยวแล้วอะไรเงี้ย
<chuckles> อ่า
ก็อย่างที่พี่บอกไปจริงๆอะพี่ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกมหาลัยไม่ได้เลือกอาจารย์ด้วยเพราะว่ามันเป็น
เออ
connection ระหว่างอาจารย์กับอาจารย์ใช่ไหม
ครับครับ
อาจารย์ที่นี่เขาเป็นอาจารย์ เขาเป็น biologist
อ่า
ที่ทำงานอยู่ในที่เป็นอาจารย์ในภาควิศวกรรมเคมี
Department อ่า
เพราะฉะนั้นงานที่นี่ก็จะออกไปทาง biochem หน่อยๆค่อนข้าง biochem เลยแหละ
อืมอืมอืม อ่ามันก็จะหลุดออกจากทางวิศวะเคมี
จากหลุดจากเดิมที่ทำมาอะไรเงี้ยแล้วก็ออกค่อนข้างไปอีกแนวหนึ่งจากวิศวะเคมี
เออ อืม อืม ซึ่งมันก็ต้องอาจจะต้องมีการปรับตัวบ้างคืออย่างของหนุ่ยอ่ะมันเป็นแบบหนุ่ยปอตรีวิศวะเคมีปอโทเอกก็วิศวะเคมีก็จริงแต่ว่า
อืม
ธีมหนุ่ยก็ต่างกันเหมือนกันแต่ว่าของหนุ่ยมันยังอยู่ใน
อืม
scope ที่ว่าหนุ่ยคิดว่ามันยังเป็นวิศวะเคมีจริงๆอยู่อะ
ยังเป็น ยังเกี่ยวข้องกับพวก process อะไรต่างๆ
เออยังเกี่ยวกับ process อยู่แต่ของพี่บุ๊กนี่เป็นแบบว่าแนวเป็น bio อะไรพวกนั้นไปเลย
biomedical application อะไรเงี้ย
ซึ่งมันต่างเยอะมาก
ต่างเยอะก็แรกๆก็ต้องปรับตัวหมายถึงก็
ไหม เออ
แต่มันก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยได้ออกจากกรอบที่เรา
อืม
อยู่ ไป
อืม
ก็น่าตื่นเต้นแต่ก็จะทำให้เราก็ไม่
เออเออ
อย่างพี่ก็จะรู้ลึกเฉพาะในด้านที่พี่ทำจริงๆเท่านั้นเลยไม่ได้รู้ทางด้าน bio มากมายอะไร
เออ
รู้เฉพาะ bio ที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ของตัวเองเป็นหลัก
เออ แสดงว่าแบบอย่างรุ่นน้องที่แบบเขาทำ project ตอนปตรีเป็นแบบนึงพอเข้าไปสู่ปโทปเอกแล้วเขาอยากจะแบบเปลี่ยนแนวอะไรเงี้ยมันก็ยังพอได้ จะว่าไป
ได้ถ้าใจเราสู้อยู่แล้วถ้าเราชอบในการทำวิจัยเนาะ
เออถ้าใจสู้ อืม
ที่สำคัญสำหรับคนที่จะมาเรียนโทเอกสิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องชอบในการทำวิจัย
อืม
ใช่เพราะว่าถ้าไม่ชอบวิจัยมันก็จะแอบหนักเหมือนกันนะ
อ่าใช่มันก็จะ suffer นิดนึงเพราะว่า
<laughs> ใช่
ยิ่งมาอยู่ในญี่ปุ่นด้วยประเทศนี้แบบว่าก็สนับสนุนเรื่องงานวิจัยเยอะมาก
อืม ใช่ โดยเฉพาะมหาลัยชั้นนำหลายๆเขาก็ทุกวันนี้เขาก็โฟกัสไปที่งานวิจัยเป็นหลัก
อืม อืมแล้วคราวนี้แบบอย่างด้วยประเทศญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยพี่บุ๊กมีการแบบปรับตัวอะไรเยอะไหมครับ
อืม
แบบมีความยากง่าย
ก็
อะไรที่ปรับตัวยากดีกว่า ยากที่คิดว่ายากที่สุดเลย
ก็เรื่องภาษานั่นแหละทุกวันนี้5ปีผ่านมาแล้วก็ยังเป็นเรื่องภาษาอยู่เหมือนเดิม
เรื่องภาษาเนาะ เออ
เพราะว่าพอเราเหมือน ถ้าเราจะมันมีหลายสิ่งให้เราโฟกัสทั้งเรื่องภาษาทั้งเรื่องการเรียนทั้งเรื่องอะไรก็คือพี่พยายามโฟกัสที่การเรียนเป็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
มากกว่า มากกว่าภาษาก็เลย
อืมๆๆ
คือเวลาที่เหลือถ้าสมมติเวลาที่ สมมติในหนึ่งวันเรามีเวลาก็คือไปโรงเรียน
ครับ
กลับบ้านมาพักผ่อน
อืม
ก็คือถ้าจะเอาเวลาพักผ่อนเนี้ยไปอ่านหนังสือภาษาญี่ปุ่นมันก็ได้แหละแต่พี่เลือกที่จะพักผ่อนเท่านั้นเองหมายถึงพี่เลือกแบบอยากจะฟรีบ้างอะไรเงี้ยเออก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยไปโฟกัสที่การเรียนเป็นหลักก็คือวิจัยนั่นแหละ
ครับ เออๆ เข้าใจเลย
ไม่ค่อยได้โฟกัสที่ภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่
อืมๆ
ก็เลยถึงวันนี้ก็ยังปรับตัวยากอยู่
<chuckles>
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเพราะอยู่เมืองใหญ่นะที่เป็น
ครับ
Tokyo มันก็ไม่ใช่หมายความว่ามัน
ทุกที่มันเออมันก็จะมีแบบ
ลำบาก อืม
combine ได้บ้างแบบภาษาอังกฤษได้บ้างอะไรอย่างงี้
ใช่ ส่วนใหญ่ใช่เขาก็ไม่ถึงขนาดแบบไม่เข้าใจเลยเลย
อืม อา แล้วเรื่องที่ง่ายที่สุดน่าจะเป็น
เรื่องที่ง่ายสำหรับพี่อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนอื่นสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าพี่เข้ากับคนญี่ปุ่นได้ดี
เออปรับตัวง่ายๆอา
แล้วก็คนใน lab ต่างๆก็ค่อนข้าง friendly
ครับ
มากๆอะไรเงี้ยก็ทำให้ชีวิตพี่ไม่ได้ รู้สึกมีปัญหาอะไร
อืมๆๆครับ
กับคนญี่ปุ่นในแลบแล้วก็คนญี่ปุ่นที่เจอในชีวิตประจำวันก็ด้วยนะไม่ได้มีใครที่แบบ เออบางคนเขาจะรู้สึกว่าเข้าถึงยากอะไรเงี้ยแต่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าไม่มีปัญหาเรื่องตรงนั้น
อา อืมๆ ก็ มันก็แล้วแต่เคสเนาะแล้วแต่คนที่จะไปเจอแบบว่า
ใช่ใช่แล้วแต่สังคมที่เราอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
เออ จริงๆ
อืม
ก็เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการปรับตัวง่ายปรับตัวยากอะไรอย่างงี้ในญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของการเรียนตลอดระยะเวลาเพราะว่าพี่บุ๊คก็มาเรียนครบ5ปีแล้ว
อืม อืม
นี่5ปีกว่าๆแล้วที่อยู่ในญี่ปุ่นมา รู้สึกว่าได้อะไรจาก5ปีที่ผ่านมาบ้าง
ก็ได้
อืม
อะไรวะได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะนะ
อาได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
แล้วก็เรื่องการวิจัยก็งานวิจัยก็ได้ประสบการณ์การทำวิจัยที่เข้มข้น
อืมๆ
มากกว่าที่ไทยเนื่องจากอุปกรณ์ เงินต่างๆการสนับสนุนงานวิจัยที่นี่เขาดีกว่าที่บ้านเราค่อนข้างเยอะนะในปัจจุบัน
อา อืมๆ
ก็คือได้ประสบการณ์ตรงนี้ไป
ครับ
ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญได้มิตรภาพด้วย
อืมๆ
กับคนญี่ปุ่น
อืมๆ แล้วคนญี่ปุ่นด้วยคนไทยด้วยไหมไทย community
เออ คนไทยก็เยอะ
เออไทย community ก็เยอะอะไรอย่างงี้
ได้หลายอย่างนะได้ทุกอย่างได้เยอะมากอ่ะ
เออๆๆๆ
คิดว่าเป็น5 ปีที่ก็ดีที่
อืม ซึ่งมันก็แตกต่างจาก ก็แล้วแต่อันนี้ก็แบบแล้วแต่เพื่อนๆน้องๆที่ดูอยู่เขาอาจจะไปเทียบกันว่าแบบตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะมาเรียนต่อต่างประเทศดีไหม
อืม อืม
อยากไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออตรงนี้มันก็จะแบบเนี่ยแหละมันก็จะเป็นข้อแตกต่างเราได้เอามาใช้ชีวิตแบบที่มันไม่ใช่มันต่างจากบ้านเมืองเราจริงๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการเปิดมุมมองอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยเวลาที่เราออกมาข้างนอกเอออันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ได้เนาะ
อืม
แล้วก็ ตอนนี้เนื่องจากว่าพี่บุ๊คเรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำงาน Postdoc ตอนนี้ไปแล้วแล้วทีนี้แบบอนาคตในการทำงานของพี่บุ๊ค ทำ มีเป้าหมายว่าจะทำอะไรต่อไป
ก็ตอนที่เรียนใกล้จบป.เอกก็ยังไม่ได้หางานจริงๆจังๆก็เลยพอจบป.เอกก็ยังไม่มีงานทำอาจารย์เขาเลยชวนทำงานต่อที่นี่แบบช่วยงานเขาต่ออะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็เลยยังเป็น
ครับ ครับ
postdoc อยู่
อืม
แล้วก็ระหว่างที่เป็น postdoc ก็หางานจริงๆจังๆไว้ด้วย
อืม
แล้วตอนนี้ก็ กำลังจะกลับไปทำงานเป็นนักวิจัยที่ไทย
อา
ในโรงพยาบาล ที่ศิริราช
ครับ อ๋อสุดยอดเลยก็คือแบบว่า เราเรียนสายวิศวะเคมีก็จริงแต่ในเมื่อเรามาสายที่เป็น
อืม
biomedical อะไรต่างๆแล้วด้านการแพทย์อะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะกลับไปช่วยงานวิจัยที่ไทยของเราได้อะไรอย่างงี้เนาะเออนี่แหละมันก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรยกระดับมาตรฐานทางด้านแบบงานวิจัยงานวิชาการที่เรามีประสบการณ์จากตรงนี้เอาไปช่วยเหลือที่ประเทศไทยต่ออะไร
และในมุมมองพี่ก็มองว่าศิริราชเป็นองค์กรหนึ่งที่มีความพร้อมด้านงานวิจัย
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับพวก biomedical พวกนี้
อา การแพทย์ต่าง
ใช่ถ้าพี่กลับไปอยู่ก็น่าจะเป็นประโยชน์
ๆอา
ไม่มากก็น้อยอะไรประมาณนี้
ครับ
ได้ทำบางสิ่งบางอย่างต่อไป
ครับ อืม สักวันหนึ่งก็อาจจะได้ไปอยู่ในวงการการศึกษาที่แบบว่าลึกขึ้นก็ได้ทำงานวิจัยได้ไปสักพักหนึ่งก็ไม่แน่
อืม ใช่ก็ไม่มียังไม่รู้อนาคตที่
อาจจะยังไม่เป็น plan แบบนั้น
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นก็ได้
อืม ใช่ๆเพราะว่าแบบในอนาคตมันก็น่าจะมีภาควิชาอาจจะไม่ใช่วิศวะเคมีก็ได้อาจจะเป็นแบบวิศวะชีวการแพทย์อะไรต่างๆเหล่าเนี้ย
ก็มีบ้างนะครับ
เออที่ในประเทศไทยก็มีแบบว่าก็น่าสนับสนุนเหมือนกันเพราะว่าการแพทย์ในปัจจุบันอย่างโควิด-19 อย่างเงี้ย
อืม
มันก็มันน่าจะมีเรื่องอะไรให้ศึกษาเพิ่มอีกเยอะอยู่พอสมควรในอนาคตอะไรอย่างงี้เนาะก็อยากจะฝากบอกอะไรกับน้องๆที่แบบว่าชมแล้วก็ มีแผนอยากกำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะเรียนต่อแล้วก็อยากจะขอทุนรัฐบาลญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุน MEXT เนี่ยเหรอ
เออคุณ MEXT
ก็ ถ้าใครจะไป สายวิจัยเนาะก็ต้อง
อืม
แนะนำว่าต้องเป็นคนที่ชอบทำวิจัยจริงๆแล้วกันแบบเหมือนตอนที่เราทำโครงการโครงงานเหรอที่ตอนม.ปลายเราเรียกว่าอะไรโครงงานเราชอบแบบนั้นจริงๆไหม
ครับ อาโครงงาน ใช่ เออๆๆ
เราทำโปรเจกต์ตอนป.ตรีเนี่ยปี4ปีสุดท้ายเราชอบการทำโปรเจกต์จริงๆหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าพอเรามาอยู่ที่นี่5ปีตลอด5ปีเนี่ยเราต้องอยู่กับสิ่งนี้แทบจะ
ตลอดเวลาอืม
ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นมันมีหลายคนเหมือนกันที่มาเนี่ยขอทุนมา5ปีแต่ว่าสุดท้ายพอมาเจอ2ปีแรกไม่ไหวก็มีหลายคนแบบเขาเพิ่งมารู้ตัวว่าแบบการวิจัยงานวิจัยเนี่ยมันไม่ใช่
ครับ
ทางของเขา
สิ่งที่ เออๆ
อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาทางนี้ที่มันแบบอยากให้เป็นคนที่ชอบท้าทายกับงานวิจัยชอบงานวิจัย
ครับ
แล้วก็ ทุกคนมาได้
อืม
นะครับลองดูลองหาหนทางดูมันมีหลายทางที่ทำให้เราได้มาที่นี่
ครับ
ทั้ง University Recommend ทั้งผ่านสถานทูต
ครับ
หรือไม่นอกจากทุนเองก็มีทุนอีกมากมาย
อืมๆ
ถ้าเราพยายามหาโอกาสมันก็ มีความเป็นไปได้ที่จะมาที่นี่
อืม ต้องเตรียมอะไรบ้างแบบ อะไรเป็นพิเศษไหมภาษา
มันก็ขึ้นกับ condition ที่แตกต่างกันเนาะแบบว่าเราจะมาทุนแบบไหน
เกรด เออ เออ
เรามี condition ของเราแบบไหนอะไรเงี้ยเรามี
อืม
connection หรือยังเกรดเราดีไหมเอออะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าทุกอย่าง perfect หมดได้แน่นอนมาถึง
<laughs> ถ้าแบบว่าเอาที่จริงก็คือเตรียมให้พร้อมที่สุด
<laughs> อ่า ใช่มันขึ้นกับ condition ของเราแหละคือถ้า condition เราตรงไหนบกพร่องเราก็ไปหาทุนที่เขาไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องตรงนั้นอย่างเงี้ยอย่างทุน
อืมอืมอืม อืม
MEXT ทุน University recommend ก็ต้องยอมรับว่าเกรดเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
เพราะเขาก็ต้องการหมายถึงเขาไม่รู้จะวัดจากตรงไหนเขาก็ดูเกรดเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเราเกรดไม่ดีเราก็อาจจะไปหาทุนแนวอื่น
อืม
อืม
ที่เขา support แล้วก็พร้อมที่จะรับกับตัว
เออ
condition ที่เรามี
ใช่ประมาณนั้น
อืมอะไรประมาณ
ภาษาอย่างเงี้ยก็ถ้าทุนบางทุนก็ต้องการภาษาอย่างแต่ทุน
อืม
MEXT มันต้องการภาษาอะไรเงี้ยเออก็แล้วแต่
อืม
condition ของเราว่าเรามี condition ยังไง
ก็อย่างภาษา at least เนาะก็ภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่
<laughs> การจะมาเรียนต่างประเทศอะไรประมาณนี้เออ
ก็ ก็พยายามถ้าให้ดีก็เกรดเฉลี่ยดีนิดนึงภาษาคะแนนอังกฤษดีนิดนึง
เออ อืม
อืม พยายามหา connection กับอาจารย์ที่นี่ไว้
อืม
แค่นี้น่าจะ ช่วยให้เรา หาหนทางมาที่นี่ได้ง่ายขึ้น
โอเค ครับผมก็วันนี้ขอบคุณพี่บุ๊กมากเป็นเกียรติมากขอบคุณมากครับที่มาให้สัมภาษณ์นะครับก็แล้วพบกันใหม่ทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ
เย้